สวัสดีครับผมวันนี้มาผูกแขน หลานครับหลาน อันนี้น้องเวลานะครับนี่
อ่า
ตอนนี้ได้ประมาณยังไม่ถึงเดือนนะครับเนาะ
27 วัน
เลี้ยงง่ายๆโตสวยๆนะครับ
จ้า
เรียนเก่งๆนะครับผมให้มีอาชีพมีผัวรวยๆ <laughs> รับรองสาวผู้ไทยนี่งามครับผมเราเบิ่งประมาณบ่เกินอีก6 ปีครับผม เงินผูกแขนก็โอนให้น้องเขาแล้วครับ
แขนออนไลน์
ครับผูกแขนออนไลน์ทุกวันนี้ อ๋อกินเก่งด้วยนะนี่นะ
ครับผมแขน
ขอให้เลี้ยง โตเก่งๆไวๆนะขี้ดื้อได้ด้วยนะ พอมันมักขี้ดื้อนะเอาขี้ดื้อๆเลยเออมึนๆที่สุดเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มันที่สุดเลย
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีเมนูกันตอนเรื่อยๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยครับ เพิ่นมาอ้ายมาเล่นน้ำครับมื้อนี้เพิ่นเอาเมนูมาเฮ็ดสู่กินมาผูกแขนหลานนำ เดี๋ยวเมนูหยังไปเบิ่งครับหลังบ้านว่าเพิ่นเอาหยังมาสู่กินครับ
เรามีเมนูกุ้งนะครับน้องน็อตโชว์ลีลาเป็นพ่อครัว เป็นพ่อของลูกแล้วต้องดูแลแบบ ทุกอย่างในครอบครัวครับผม โซดาดีมันเป็นฟองอยู่ตัวนี้เนาะบางทีเขาเปิดไว้เปิดขึ้นมันมีฟองสิเด่นนี่ นะครับผม
ไปเฮ็ดเมนูหยังเด้อบัดนี้
ผัดกะเพรา
มีกะเพราอยู่บ่
ไม่มีแล้ว
ต้มยำกุ้งบ่
ได้กัน เอาเสียงน้ำหมามาลงมาที่นี่ มาเราเพิ่มครับ ชมครัวบ้านน้องน็อตก่อน โอ้สวยครับผมมีบอร์ดนี่ด้วย มาครับเขามีเมนูปิ้งย่างอะไรก็ ปลูกใส่น้ำปลาอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวนี้คือปิกกี้เลยครับผมรอชม แล้วก็โซ่นะเสียงล้างออกวะ
จักหน่อย
สะอาดครับผมต้องขอบคุณแบบน้องกุ้งนนทิยาครับวันนี้ กุ้งเพิ่นดีอีหลีถ้าว่าอยากไปกินกุ้งสดๆแบบส้มตำกุ้งนี่นะครับจะได้ประมาณนี้ละ
กุ้งเสียบ
กุ้งเสียบอ๋อแต่เสียบไม้นี่แพงขึ้นมาเลยมูลค่าของมัน
นี่แหละครับผม
ไออาร์ตมานะครับผม
ขึ้นอยู่ที่ไม้ครับผม
นี่คือเพื่อนไออาร์ตได้ครับผมน้องน็อตนี่
เมียนครับผมเพื่อนหักเพื่อนเพียงเลยครับผม
สุดยอดเลย โอเคครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาตำน้ำจิ้มครับผม
ปาร์ตี้น้ำกันเอาอาร์ตโชว์ฝีมือตามน้ำจิ้ม
เมียนครับผม
นะครับผม เอาที่ใส่ หม้อทอด ไร้น้ำมันนะครับผม อย่างกุ้งมือ เฮ็ดเมนูแบบผูกแขนกันง่ายๆขอบคุณอาร์ตที่มาเยี่ยมนะหากันพร้อม
ครับ
รอเบิ่งน้ำจิ้มส่วนอาร์ตลั่นทุ่งครับมื้อนี้
น้ำจิ้ม
เฮ็ดเมนู
เอาแบบเด็ดๆเลยนะครับผม
โอเคครับผม
เมนูพม่าติ
แม่นนังเทนุพมะ
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้งวะ
เขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนเมืองหลวงใหม่แล้วทุกมื้อนี้
เฮ็ดอิหยังเกาะนี่มีดอกบ่เอาแบบเผ็ดๆเลยเด็ดเลยครับผม้
โอ สุดยอดเลย
บอกได้หลายเลย เพราะว่ากุ้งเขาหลายนะ
โอเคครับผม
เผ็ดแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับผมสูตรผม
นี่ครับผมลวกกุ้งแล้วแช่น้ำแข็ง รับรองกรอบกรุบกรุบ นะครับน้ำจิ้มกุ้ง ส่วนมากก็จะมีแค่นี้นะครับน้ำปลามะนาวน้ำปลาแล้วก็น้ำตาล
แม่นผงชูรส
งานขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ แต่ว่าคันเรามีอั่นกระเทียมดอง
เพิ่มความหวานเนาะนี่เด้
แม่นอยู่บ่ <laughs> สันไล
สันไลตัวนี้ มาเรื่องนี้ดีกว่าต้มยำครับผม ลื่นคอเลยนะนี่นะมีเมนูสดนี่
ทีเด็ดเลยแม่นบ่
นะครับอันนี้กุ้ง
มันบ่หวานเลย
ต้มยำกุ้งใส่มาม่าครับวันนี้ ที่เด็ดของเด็กแบบในเมืองหรือว่าเด็กหอครับผม ผมขออนุญาต
บอกเลยว่าเด็ด
ขาดแต่ น้ำกระเทียมดองแต่ธรรมดาบ้านเราบ่ต้องใส่ขอ
แม่น แต่ว่าจี๊ดจ๊าด
แต่มีมะนาวผงชูรสหลายๆน้ำปลาโอเคแล้ว
บอกเลยว่าบ่พลาดครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราชิมกัน
ผงชูรส
เยี่ยม
นัวแท้แน่นอน
ครับ เมนูเป็นเมนูสุดท้ายนะครับแต่ว่าแบบโคตรเด็ดให้กินพร้อมกันนะครับผม ให้ว่ากับต้มยำกุ้งอะไรผมแต่ที่เด็ดมีเส้นครับผมโคตรแซ่บเลยแหละ แต่เราเบิ่งนี่ครับย่างกุ้งแบบเขา
ตกแต่งหน้าเล็กน้อยครับผม
เยี่ยมเลยครับ
นี่
นะครับผม ขาดบ่ได้ครับเมนูนี้จัดให้น้องครับกุ้งแช่น้ำปลาทั้งสุกทั้งดิบ
นี่
แต่พอครัวนี่ก็ต้องนี่ครับแต่น้ำจิ้มบ่แซ่บจริงก็บ่อร่อยนะครับเมนูนี้
ราดเลยครับที่นี่
ทีเด็ด มาต้มยำกุ้ง ของแท้กุ้งเยอะ แล้วก็ย่างกุ้งครับผม พอดีเลยนี่แหละหวานๆแบบนี้แหละ สุดยอดน้ำจิ้มแบบนี้ความ
เฮาที่เหลือไว้เอาไว้จะกินกับตัวนี้เนาะ
งานใส่ถ้วย
เนี่ย
แต่สูตรผมต้องขอลองที่ตัวร้อยร้อยครับร้อยร้อย
หวานจ่วยอยู่แล้วเจ้า
น้ำจิ้มแม่แซ่บเลยอะ แซ่บมากเลย กลมกล่อมพอดีเลย โอ้สุดยอด เพลงแบบนี้เพิ่มมากนี่หือหวาน แซ่บมากครับผม มาครับเสร็จทุกเมนูแล้วเมื่อกี้นี่110เมนูนี่ย่างเยอะเลยเพราะว่าสุดยอดมากเลย
พอดีหวานเลย
มา ให้พอลูกอ่อนชิมก่อนหมู่ครับ
กินหลายๆจึงได้เลี้ยงลูก
จิ้มฝีมือ
อยากไปเรียนไสก็ไปบ่ได้ตอนนี้
บ่ได้ไปไสแล้ว
เดี๋ยวต่อไปนี่สิมาลากคอเลยลูกใหญ่ก่อนไปนำกันเลยแหละ
น้ำจิ้มโคตรเด็ดครับ
เนาะ เปรี้ยวหวานพอดีเลย
พอดีอยู่อ้ายโอ้ยเป็นได้ลูกได้เมียเขาเลยทีนี้
อาจขอแต่ว่ามีอั่นน้ำกระเทียมดองแต่บ่ต้องมีเลยคันยังฝีมือขนาดนี้เอาเลยครับ
บ่มีเลยบ่ ให้ชิมก่อนชิมก่อน
กุ้งแห้งย่างแบบ
พอดี
นี่แหละครับเมนูเด็ดก็พวกย่างเนื้ออีกผมบอกเลย หวาน แต่ยังไปเรียนนำพี่วุฒิอัครศิลป์อยู่เดะแต่ขอเบอร์จักมื้อ
ไปนำเพิ่นแต่ว่าผมจะย้านช่วงนี้เพิ่นก็
โควิดเนาะ
โควิด
มาอันนี้เอานี้ครับเดี๋ยวสิซิมตาม อันนี้ฝีมือเอาแบบสุดยอดเลยอันนี้
เอ้าผมอยากลองกินดิบๆนะ
ครับผม ถ้ากุ้งสดบ่สดนี่ต้องไปโทษร้านนนทิยายั่วๆนะครับผมซื้อกุ้งมาจากเพิ่นมื้อนี้
นี่
ให้อาจซิมก่อนกุ้งสดเด้ออันนี้ ผ่านบ่
หวานครับผม
ถ้าบ่สดก็ว่าบ่สดถ้าบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บแหม
อ๋อ ใจอยู่
มาเดี๋ยวลองมึงเอาครับอาจจะบ่กล้าเว้าแต่ผมไปเล่นมาเมื่อกี้นี่น้ำใจดีอีหลีให้กุ้งมาถุงบักใหญ่นี่ราคาโคตรถูกเลยจากเพิ่นบ่คิดราคาต่อเลยเพิ่นให้แบบซื้อมาเลย สดอยู่จั่งซี้เนี่ย โอ้แต่น้ำจิ้มยอมรับเลย มันสิออกมาแบบ กลมกล่อมมาก่อนเลยยังบ่รู้ว่าเป็นรสใด
เผ็ดยืนหนึ่งครับผม
แต่ความเผ็ดมาที่สองบัดทีนี้ แล้วก็เปรี้ยวอิหยังหวานพอดีครับบอกเลยนี่คือน้ำจิ้มดี เพราะว่ามันสิบ่รู้ว่าคันมันเค็มสิเค็มคันหวานสิหวานมาก่อนเลยอันนี้มันสินัวมาแบบนิ่มๆยังบ่รู้หยังเลย
นัวนัว
ฝีมือครับผมเซียนลาบเป็ดนะครับนี่
ครับผม ครับผม
สุดยอดเลยอ่ะ
มากินข้าวนำกันนะครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวมาลองสุกนะ ครับสำหรับใครจะกินแบบสุก ไข่น้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มสุดยอดเนาะ
เดี๋ยวหาถุงใส่
สุกแห้งแซ่บแต่ว่าน้ำจิ้มสุดยอด มาขอลองฝีมือน้องน็อตก่อน
ผมหาถุงใส่ดีกว่า
เมนูโปรด ต้มมาม่าใส่กุ้งแบบต้มยำกุ้งเลยครับนี่โคตรเทพใส่ทุกอย่างเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กุ้งแบบ มาครับผม มันจะคำ
นัวเลยโอ้ย
ที่หนึ่งเลยเมนูนี่
สดเบิ่งนำมือกันนะ
ลองเบิ่งมันเป็นเมนูสดน้ำในเมนูเดียวครับผมแต่มันสุดยอดเลย
นี่แหละ เดี๋ยว ขาดเส้นบ่ได้เด้
แซ่บเลยแบบ <coughs> จะรสจัดจานมาก
โอ้ เอาขึ้นซ้อนก่อนขึ้นซ้อนก่อน โอ้ นัวอะไรปานนี้ นี่เลยกุ้งสดๆกับน้ำจิ้ม
มื้อนี้เราผูกแขนน้องเวลาเนาะ เวลาหมายความว่าจั่งใดครับ Infinity Time
บ่รู้ครับ แม่เพิ่นมักเวลากับนาทีเพิ่นว่าติ
อืม
อีกผู้หนึ่งเดียวนาทีก็เลยเอาผู้แรกเป็นเวลาครับ
เวลาคือการรอคอยรอคอยลูกสาวผู้นี้มาโดน
นี่มีเอกลักษณ์ แต่ดีใจนะครับมาแสดงความยินดีนำน้องเพิ่งได้แบบเนี่ยครับต้องมีคนสืบสกุลเราหรือว่าเป็นลูกเป็นเต้า
อืม
เอาอีกจักคนครับ
บ่กล้าเว้าเลยครับตอนนี้
ต้องมีอีกละ
ได้ผู้หนึ่งก็ดีใจแล้ว น้ำพูดน้ำเปล่า
ไม่หน่อย
น้ำแดงดิ
แต่นี่ครับดีใจเมนูนี้มันดีใจดอกโคตรชอบเลยอาจวางได้ บ่เอากุ้งก็ได้ครับผมนี่เอาแต่เส้นมาม่ากับน้ำ
นัวครับบอกเลย อย่างนัวเลย หวาน
แซ่บมากครับผมสุดยอด แซ่บจริงเอามาลองมาลอง
โอ้
นี่นักกุ้งมาแล้วนี่
เอา
เมนูอื่นนี่แบบ
หยิบขึ้นก่อนเลย
ดัง สุดยอดครับผม แต่ฝีมือแจ่วน้องเขาสุดยอดเลย เรื่อยๆครับเป็นกับแกล้มครับเลยบ่ได้ค่อยไทยเบิ่ง มันสดแบบนี้ครับผมมันสุดยอดแล้วเนี่ยหวาน เยี่ยมเลย ตามด้วยแตง